แล้วเทพเจ้าตัวเราเอียกง เปรียบเป็นพระโพธิสัตว์เหมือนกับพระกวนอิมหรือเปล่าคะอาจารย์
จริงๆการเป็นพระโพธิสัตว์เนี่ยนะคะ ก็พูดยากนะคะที่เราจะไปตัดสินเรามนุษย์ธรรมดาจะไปตัดสินว่าใครเป็นพระโพธิสัตว์ แต่เราลองนึกเปรียบเทียบนะคะว่าพระโพธิสัตว์แต่ละองค์มักมีคำสอนของตนมีแบบฉบับ มีการริเริ่มนะมีทำอะไรที่แตกต่างจากคนอื่นแล้วก็นำผู้คนแล้วก็มีชื่อเสียงที่ยาวนาน
ค่ะ
และเป็นที่ยกย่องของคนใกล้ชิดอันนี้เป็นลักษณะที่เห็นชัด ท่านเจินอูเนี่ยมีครบนะเสมือนหนึ่งท่านได้ผสมผสานระหว่างเต๋ากับพุทธเข้าด้วยกันอย่างดี ท่านไม่ทำลายเต๋าเพราะเต๋าคือวิถีแห่งธรรมชาติแต่ทำให้เต๋าเนี่ยเกิดความเข้าใจมากขึ้นท่านจึงเป็นเทพเจ้าแห่งเต๋าด้วย
ค่ะ ค่ะ
จากการสร้างวัดท่านก็มีการบำเพ็ญเพียรปฏิบัติ อย่างชาวพุทธ นะคือเหมือนเป็นการริเริ่มผสมผสานท่านมีปริศนาธรรมสั้นๆง่ายๆในรูปเชิงสัญลักษณ์ที่ทำให้ผู้ศึกษารุ่นหลังเนี่ยได้มองออกว่าจิตใจของคนเรามีสองฝ่ายต้องอาศัยความเพียร
ค่ะ
นะ คือก็อยากจะสรุปเอาเองในความคิดเห็นส่วนตัวนะว่าท่านเป็นพระโพธิสัตว์
อืม
ค่ะ
แล้วอย่างปัจจุบันเนี้ยนะคะอาจารย์ก็จะมีค่านิยมของ เรื่องของ ปีชงอะค่ะปีเกิดที่มีการชงกับปีเสืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ศาลเจ้าพ่อเสือก็เป็นอีกที่หนึ่งที่มักจะมีผู้คนนิยมเดินทางไปเหมือนกับไปแก้ชงกันอะไรอย่างเงี้ยคือการจะแบบเขาเรียกว่าอะไรคะมีเงินแล้วก็ไปซื้อของไปไหว้หรือไปทำบุญอะไรก็ตาม มันเป็นการแก้ชงได้จริงหรือเปล่าคะ
จริงๆเรื่องของการชงกันเนี่ยต้นกำเนิดจริงๆเลยนะคะ มันมาจากเสือนี่แหละค่ะนะคะคือบอกว่าเสือนี่ดุ นะเสือสองตัวนะผู้หญิงเกิดปีเสือผู้ชายเกิดปีเสือเนี่ยมักจะอยู่กันยาก นะแล้ว
อืม
แต่ว่ามันก็อยู่กันได้เพราะเสือเป็นตัวเมียตัวหนึ่งตัวผู้ตัวหนึ่งนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นเสือตัวผู้ทั้งสองตัวเนี่ยมันคือการปะทะกัน มันเกิดจากคำว่าปะทะไม่ใช่ชงนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อมีการเลี้ยงนักสัตว์ขึ้นมาแล้วปรากฏว่าปีต่างๆเนี่ยมันจะอยู่ตรงกันข้ามกันที่เราเรียกว่าชงกัน
ค่ะ
ในความหมายของคำว่าชงกันหรือเล็งกันเนี่ยมันมักจะไม่ค่อยถูกกันเหมือนมันจดจ้องกันอยู่เสมอๆ
อืม ค่ะ
เขาก็เลยสรุปว่าอันนี้คือชงกัน ถ้าเกิดถึงปีใดปีหนึ่งนะอย่างเช่นชาวจีนถือว่าอย่างเช่นปีเสือเสือเป็นไทสวย
ค่ะ
นะคะ ปีที่อยู่ตรงกันข้ามเนี่ยย่อมด้อยย่อมตกลงไปเสมือนหนึ่งเราต่อเติมบ้านนะในทางทิศที่ไทสวยปั๊บอีกทางหนึ่งจะเกิดอันตรายเหมือนกับว่าถูกข่มกัน
อืม ค่ะ
อันนี้คือที่มาของคำว่าชงกันนะฮะ
ค่ะ
อีกอันหนึ่งคือคำว่าทิศอสูรนะเขาก็ดูทิศแม่อย่างเช่น ทิศของเสือเนี่ยทิศแม่ของเสือคือม้านะซึ่งเป็นทิศใต้ตรงกันข้ามเนี่ยชงกันก็คือทิศเหนือมันทิศเหนือเป็นทิศอสูรเพราะฉะนั้นคำว่าชงกันก็เลยมาเอ๊ะอะไรที่มันตรงกันข้ามมันจะต้องเป็นอสูรต้องชงกันทุกครั้ง
ค่ะ
มันก็เลยเป็นที่มาว่าฉันเกิดปีนี้พอถึงปีนี้มันชง
อื
ในความเป็นจริงแล้วในเรื่องของมนุษย์มีความซับซ้อนกว่าในเรื่องของทิศทางหรือทำเล
ค่ะ
เพราะมนุษย์มีปีเดือนวันยาม
ค่ะ
ที่เกิดใช่ไหมคะ ปีมีความหมายถึงสภาพแวดล้อม เดือนมีความหมายถึงพี่น้องที่อยู่ใกล้ชิดญาติ วันคือตัวเรานะคะ แล้วก็ยามคือลูกหลานบริวาร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นปีที่ชงก็คือว่าสภาพแวดล้อมมันดูติดขัดขัดข้องไปหมด มันไม่ถึงกับที่ว่ามันจะร้ายแรงนะคะ สมมุติว่าเรานะอยู่ที่บ้านเราในทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เรามีความโดดเด่นในทิศนั้นเพราะไทสวยอยู่ที่นี่คือปีเสืออยู่ตะวันออกเฉียงเหนือ
ค่ะ
แล้วก็ทางด้านที่อยู่ตรงข้ามคือทิศลิงหรือทิศที่เป็นตัวเราเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เราไม่ทำให้มันเหลื่อมล้ำกันมาก
อืม
แค่นั้นก็แก้ได้แล้วนะคะ
ค่ะ
คือเราไม่จำเป็นที่ต้องไปรับอะไรส่งอะไรทำร้ายหรือทำลายอะไรเลยเพียงแต่จัดบ้านให้สมดุลกัน
อืม ค่ะ
วางตัวให้ มีความสมดุลทางอารมณ์อย่าดุไปตามเสือ
ค่ะ
แล้วก็คือพูดง่ายระมัดระวังดำเนินชีวิตด้วยความรอบคอบ กับสภาพแวดล้อมบุคคลทั่วไปเราคงต้องระวังในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลต่อบุคคล อันนี้ก็แก้ไขได้แล้วนะคะ
จริงๆฟังที่อาจารย์พูดก็มีปีวันเดือนยามถ้าจะบอกปีชงมันก็แค่หนึ่งเองอ่ะอีก 3ส่วน
สภาพแวดล้อมใช่ค่ะ
ยังดีอยู่
ใช่ค่ะ
นะคะและในวันนี้ก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับการไหว้ในศาลเจ้าพ่อเสืออย่างมากเลยนะคะอาจารย์ขอขอบคุณอาจารย์มากค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะและสำหรับตรุษจีนในปีนี้นะคะก็หวังว่าท่านผู้ชมคงจะไปไหว้ที่ศาลเจ้าพ่อเสือด้วยความเข้าใจแล้วก็ระลึกถึงคุณงามความดีที่ท่านทำไว้นะคะสำหรับวันนี้รายการโบราณท่านว่าหมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ